ลูกหลานอยากรู้จักประวัติของ ปู่พรหมา
กับมานี่
พ่อใหญ่พรหมากับมณีนี่ อาสิเว้าให้ลูกหลานฟังคือประวัติของเพิ่นนี่
ต้นกำเนิด
ไอ้เพิ่นต้นกำเนิดเพิ่นคนบ้านตำแย
เออโอเค
อำเภอพะนา แล้ววันเพิ่นมาได้เมียอยู่บ้านเราฝ่าย นี่คือ เพิ่นทำงานราชการเพิ่นบรรจุครูที่แรกนี่คือเพิ่น ไอ้บรรจุอยู่ไอ้โคตรพานอำเภอโคตรพานไปเป็นครูน้อยอยู่อำเภอโคตรพาน เป็นครูน้อยของครูใหญ่ซ่า
เข้ามา
จักเพิ่นครูใหญ่ซ่าเป็นครูใหญ่
เออ
มานี่ย้ายจากไอ้ โคตรพานมาเป็นครูใหญ่อยู่ดอนซี่ มาสอนอยู่ดอนซี่ โอ้ยเขาเจ้ามักคือหยังใหญ่ใดเพราะว่าเราเป็น ครูใหญ่เลยกับเพิ่นบ่แม่นเป็นครูซื่อๆเลยสารกะบุงกะตา
เก่ง
เว้ากะเก่งเขาคน
หน้าตาก็หล่อ
สารจักสารเก่งผู้ใดก็มีแต่อยากได้เป็นลูกเขย
หน้าตาลูกคนใดพอ
อยากได้เป็นลูกเขยโอ้ยครูอีหยังซะมาสร้างแท้ เป็นทั้งครูเป็นทั้งจักสาร
ทั้งบ้าน
บ้านนี้ก็เลยมาฮู้จักกับแม่ยายเบียงมันเราฝ่าย นะก็เลยมาแต่งงานกันเอากับแม่ยายเบียง
ปีใดครับเอา
เนี่ยแสกมันหลง อันวานี้อันแม่ยายเบียงกับคนมันเราฝ่าย บานี้กับเพิ่นก็มาเป็นผู้ใหญ่รุ่นซี่ก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาก็สิมาพ้อกันกับแม่ใหญ่กับแม่ยายเบียง ก็เลยได้มา สมรสกันแต่งงานกัน ก็เลยย้ายจากดอนซี่มาก็มาเป็นผู้ใหญ่มาเราฝ่าย สมัยนั้นมีครูสองคน ครูน้อยเพิ่นกับครูยายชิดอุท่าครูน้อยเพิ่น นี่นะมาเป็น เป็นครูสอนอยู่เราฝ่ายนี่ก็เลยปักหลักอยู่เราฝ่ายนี่
นะข้าว
ข้าวๆเด่น
จากลูกจากหลาน
บัดนี้ไอ้เพิ่นมีลูกจักคนเหรอครับ
โอ้ยลูกเพิ่น7 คนตัว
7 คนผู้แรก
ผู้แรกคือนางล้มเชย
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองนายเพ่นกำมะนี
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สามนายพจน์กำมะนี
ผู้ที่สี่
ผู้ที่สี่นายเพี้ยนกำมะนี
ผู้ที่
ผู้ที่ห้านายพ้นกำมะนี
นิพนธ์
นิพนธ์กำมะนี
ครับ
ผู้ที่หกกับมนตรีกำมะนีผู้ที่เจ็ดกับ
บรรจง
บรรจงกำมะนี
ลูก7 คน
ลูก7 คน
โอ้
ตระกูลกำมะนี
หัวทางไทย
ผู้หญิงอยู่หัวไทย
พี่น้องทั้งตำแย่เป็นยังไงครับหลายบ่ทั้ง
โอ้ยพี่น้องทั้งตำแย่นี่หลายว่ามันคุ้มเนื้อแม่นเบิด
มีแม่ยังครับซื้อเพิ่นแม่ยังแน่บัน
แม่พอแม่พิมพ์
แม่พ่อกับย่าพิมพ์แหละ
ยาพิมพ์ไผอีกครับ
อายุ102 ปี102 ปี
102 ปี
ไผอีกพี่น้องครับซื้อยังแน่
โอ้ยหลายอยู่ เขาจัด ไอ้รัดเอิ้นเพิ่นไอ้รัดหน้าพ่อนหน้ายิ้วหน้าผ้า
ยาไทย
โอ้ยหลายอยู่อย่าให้ไล่ไปหลายถมมัน
ยาฟอง
เอาตัวอย่างซื้อๆครับ
พ่อแล้ว
ครับผม ก็นะครับผมข่าวๆนะครับลูกหลานนะครับเด้อตระกูลกำมะนีครับที่มาที่ไปครับพอ พรหมากำมะนีครับเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่นะครับบ้านเราฝ่ายนะครับ ผมก็ได้ยินจากอาวพจน์นะครับเนาะเพิ่นบ่อยฟังครับอันนี้ถือว่าอาวุโสสุดนะครับ ผมในการที่จะ เล่าให้ลูกหลานฟังครับ ผมครับผมเป็นเกณฑ์ความรู้ครับ ผมตระกูลกำมะนีครับ สวัสดีครับ